สวัสดีจ้า มื้อนี้ตุ่มสาวดอกรักก็มาอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มากิน ลาบหมู ลาบหมูช่วงนี้ก็เลยไปกินลาบหมู กินแต่หมู ก่อนไปเฮ็ดงาน เช้าวันทำงาน ใช้เสื้อสีแดงแรงฤทธิ์ อันผักกับก็สิมีอัน ผักพายน้อยแต่ว่าต้นใหญ่ใหญ่เบิ่ง ผักพายน้อย อันนี้อันนี้ผักเม็กเลยยกบ่ได้มันหลาย มะเขือ เอ่ออิหยังก่อนนี่ผักกาดขาว แล้วก็ต้นหอมพันปี เก็บไว้โดนเหลือแต่เท่านี้เหลือแต่แล้วก็พริกล้อ มากินนำกันเลยจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่า มีฮอดตับหมู อืม มาพริกล้อ อืมเผ็ดจัด ผักพาย มันออกรสชาติขมๆหน่อยๆ ต้นหอม ผักหลายแฮง นี่ผักเม็ก เกิดอยู่นำป่า สมัยแต่เก่าหวา ซุมื้อนี้คนเอามาปลูกนำบ้านมั้ง ซื้อมาแต่กำละห้าบาท อืม มื้อนี้บ่ได้ยุ่มหัวไว้มื้อเช้ามีเวลาทำสวย บ่แม่นเวร บ่เป็นเวรก็บ่มีเวลาเฮ็ด อืมเผ็ดบักพริก ใส่หมู อืม พริกหัวเต็มละ อันนี้ก็ปลูกเองนะในหน้าบ้าน บ่ได้ซื้อบักพริก กินมาหักล้างแล้ว อืม อืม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  มะเขือมาประดับขอดกินทุกมื้อเปิดแล้ว กินมาได้มึง กินมาเบิดดอกแต่พี่น้องมันหลาย กินเบิดทีละจานน่ะ บ่ได้ย่างไปได้กิ้งเลย ร้อยกิโลถามหาบ่เกินอาทิตย์หนึ่ง ตุ่มสาวดอกรักกะพอสำนีก่อนเด้อค่ะอิ่มล่ะกินบ่เบิดดอก มันกินให้พี่น้องมื้อซื่อๆอันตุ่มสาวดอกรักก็ฝากช่องไว้ด้วยจ้าอยู่ Facebook กะตุ่มสาวดอกรัก YouTube กะตุ่มสีมณีเด้งกินแซ่บเข้าไปเบิ่งให้เด้อจ้า กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า